พรีเมียร์ลีกเป็นลีกที่มอบความเร้าใจให้กับแฟนบอลแบบสุดขั้วมาหลายทศวรรษนะครับ เป็นสนามที่ประลองความสำเร็จและความพังพินาศมาบรรจบกันอย่างลงตัว มีทั้งประตูชัยท้ายเกมการคัมแบ็กสุดปาฏิหาริย์และโมเมนต์เปลี่ยนชีวิตของนักเตะนับไม่ถ้วนตั้งแต่การครองความยิ่งใหญ่ของแมนยูในยุคแรกไปจนถึงแมนซิตี้ที่กลายเป็นเจ้ายุคใหม่ เรื่องราวการลุ้นแชมป์เหล่านี้ได้กลายเป็นตำนานที่ตราตรึงไปหัวใจแฟนบอลตลอดกาลวันนี้ขอบสนาม SPECIAL เรื่องยาวเราจะพาไปย้อนดูซีซั่นที่โลกต้องจารึกว่าใครบ้างที่เคยล้มยักษ์และใครบ้างที่พลาดแชมป์ไปแบบเจ็บปวดที่สุด เริ่มจากซีซั่นแรกแบล็กเบิร์นโรเวอร์กับน้ำตาปี เก้าสิบสี่ ถ้าเราจะพูดถึงการลุ้นแชมป์แบบที่คนดูต้องลุ้นตัวเกร็งจนแทบลืมหายใจนะครับปี เก้าสิบสี่ ต้องติดโผปีนั้นเป็นปีที่กุหลาบไฟแบล็กเบิร์นครับที่มีเจ้าของทีมเป็นมหาเศรษฐีอย่างแจ็ควอลเกอร์แกลงทุนจัดหนักเพื่อสร้างสุดยอดทีมโดยมีพี่ใหญ่อลันเชียเรอร์เป็นตัวความหวังประสานงานกับคริสซัตตันที่บอกเลยว่าโหดสัตว์ในยุคนั้นแบล็กเบิร์นนำจ่าฝูงมาแทบทั้งซีซั่นแต่พอใกล้เส้นชัยครับดันมาสะดุดเสมอกับลีดซึ่งหลังจากนั้นทัพกุหลาบไฟต้องพบกับความหายนะเมื่อ ห้า เกมหลังจากนี้พวกเขาเก็บชัยได้เพียง สอง เกม หลายคนอาจไม่ทราบนะครับว่าพรีเมียร์ลีกในปีนั้นแข่งทั้งหมด สี่สิบสอง นัด ในวันชี้ชะตาคือแบล็กเบิร์นต้องไปเยือนแอนฟิลด์กับลิเวอร์พูลในเกมสุดท้ายขอแค่เสมอก็พอส่วนแมนยูไปเยือนเวสต์แฮมถ้าผีแดงชนะและแบล็กเบิร์นแพ้แชมป์จะเป็นของเฟอร์กี้ทันทีเกมวันนั้นดำเนินไปแบบโคตรเดือดซึ่งสุดท้ายแบล็กเบิร์นก็แพ้หนึ่งประตูต่อสองเพราะโดนเจมี่เรดแนปซัดฟรีคิกช่วงนาทีบาปของเกมแต่เคราะห์โชคดีมากครับที่ฝั่งแมนยูเองก็ดันเจาะเวสต์แฮมไม่เข้าสุดท้ายไปเจอลูเด็กมิสโลโก้นะครับโกเวสต์แฮมโชว์เซฟเป็นพายุท้ายที่สุดก็เจ๊ากันไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งซึ่งผลก็ส่งให้แบล็กเบิร์นโรเวอร์คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกปีนั้นได้แบบโคตรระทึกซึ่งแมนยูต้องกินแห้วแต่มันก็เป็นแรงผลักดันให้พวกเขากลับมายิ่งใหญ่ในปีต่อๆมาอยู่ดีซีซั่นที่สองมหากาพย์สามแชมป์ปีศาจแดงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ไม่มีการลุ้นแชมป์ไหนที่เป็นตำนานไปกว่าปีนี้แล้วครับนั่นคือปีที่แมนยูของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันไล่ล่าทริปเปิลแชมป์อย่างบ้าคลั่งและดวลเดือดกับอาร์เซนอลของอาร์เซนเวนเกอร์แบบไม่มีใครยอมใครเดอะกันเนอร์ปีนั้นแข็งแกร่งสุดๆโดยเฉพาะแนวรับที่เสียเพียง สิบเจ็ด ลูกทั้งซีซั่นแต่แมนยูครับที่นำทัพโดยรอยคีนและเบคแฮมก็พร้อมจะทำลายทุกกำแพงที่ขวางหน้าในเกมนัดที่ สามสิบเจ็ด ครับเกมรองสุดท้ายอาร์เซนอลดันไปตกม้าตายแพ้กับลีด หนึ่งศูนย์ จากประตูชัยของจิมมี่ฟอยฮัสเซเบงนั่นทำให้แชมป์พรีเมียร์ลีกไม่ได้อยู่ในกำมือของทัพปืนใหญ่อีกต่อไปนัดชี้ชะตาในเกมสุดท้ายของแมนยูครับขอเพียงแค่ชนะสเปอร์เท่านั้นพรีเมียร์ลีกก็จะตกไปอยู่ในมือของพวกเขาทันทีแม้ว่าเกมในวันนั้นสเปอร์จะขึ้นนำไปก่อนจากเลสเฟอร์ดินานด์แต่ทว่าปีศาจแดงยิงคืนสองประตูรวดจากเดวิดเบคแฮมและแอนดี้โคในช่วงท้ายครึ่งแรกสรุปสุดท้ายง่ายๆครับแมนยูคว้าแชมป์ลีกต่อด้วย เอฟ เอ คัพและก่อนจะไปปิดมหากาพย์ด้วยการพลิกนรกนาทีสุดท้ายชนะบาเยิร์นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่คัมป์นูทำให้ซีซั่นนี้ครับกลายเป็นตำนานที่เด็กผียังไม่มีใครลืมได้จนถึงทุกวันนี้ ซีซั่นต่อมาปี สองพันสิบเอ็ด ดราม่าโลกต้องจารึก ถ้าพูดถึงแชมป์ที่มันสุดขั้วไม่มีซีซั่น สองพันสิบเอ็ด ถึง สองพันสิบสอง คงจะเป็นไปไม่ได้ครับ ปีนั้นเรือใบสีฟ้าภายใต้การคุมทีมของโรเบโตมันชินีกำลังจะถีบตัวเองจากทีมธรรมดากลายเป็นทีมแชมป์แต่ต้องฝ่าด่านอรหันต์เพราะว่าแมนยูปีนั้นของป๋ายังแข็งแกร่งเหมือนเดิมทั้งแมนซิตี้และแมนยูขับเคี่ยวมาถึงโค้งสุดท้ายครับ โดยแมนยูเคยนำถึง แปด แต้มแต่ดันแผ่วปลาย เปิดโอกาสให้เรือใบสีฟ้ามีสิทธิ์แซงถ้าชนะเกมสุดท้ายเหนือควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ได้ เกมในวันนั้นแมนซิตี้ขึ้นนำก่อนจากปาโบซาบาเลต้าและก็โดน คิว พี อาร์ นะครับยิงแซง หนึ่งสอง ตอนนั้นฝั่งแมนยูเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์กำลังจะฉลองแชมป์แล้วแต่ทว่าเรือใบสีฟ้าไม่ยอมแพ้ นาทีที่ เก้าสิบสอง เอดินเชโก้โขกตีเสมอให้ สองสอง ก่อนที่อีก สอง นาทีต่อมาครับพี่เซอร์คิโอพี่บ่าวกุนอาเกโรยิงประตูชัยให้แมนซิตี้คว้าแชมป์แบบโคตรมหัศจรรย์เสียงพากย์ว่าอาเกโรกลายเป็นประโยคที่แฟนบอลทั่วโลกไม่มีวันลืมแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกครั้งแรกในรอบ สี่สิบสี่ ปี และนั่นเป็นจุดเริ่มต้นยุคทองของพวกเขาจนถึงวันนี้ ปีต่อมาคริสตัลบลูสุดช็อกแฟนหงส์ไม่มีวันลืม ซีซั่น สองพันสิบสาม ถึง สองพันสิบสี่ เป็นปีที่ลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของแบรนดอน โรเจอร์เล่นฟุตบอลได้เร้าใจสุดในรอบ สิบ ปี ตอนนั้นพวกเขามีหลุยส์ ซัวเรสที่ยิงไป สามสิบเอ็ด ประตู มาพร้อมกับคู่หูอย่างสเตอร์ริดที่ยิงไป ยี่สิบเอ็ด ประตูสร้างแนวรุกสุดโหดที่ทำลายแนวรับให้ทุกทีมไม่เหลือซาก เดือนเมษายนนะครับผมลิเวอร์พูลอยู่ตำแหน่งจ่าฝูง และดูเหมือนว่าปีนี้จะเป็น This is our year แฟนหงส์ในตอนนั้นเริ่มเชื่อว่าถึงเวลาแล้วครับที่หงส์แดงจะคว้าแชมป์ลีกครั้งแรกในรอบ ยี่สิบสี่ ปี แต่ทว่าฟุตบอลแม่งโหดร้ายเสมอ ยี่สิบเจ็ด เมษายนปี สองพันสิบสี่ ลิเวอร์พูลเปิดบ้านเจอกับเชลซีของโชเซ่มูรินโญ่ซึ่งวันนั้นเชลซีวางแผนมาเล่นรถบัสสองชั้น หวังจอดรถแล้วก็รอสวนกลับ และสิ่งที่ไม่ควรเกิดก็เกิดขึ้นจนได้ นาทีที่ สี่สิบแปด ในขณะที่ลูกบอลส่งไปที่สตีเวนเจอราร์ดกัปตันขวัญใจชาวเดอะคอปเขาพยายามจับบอลแต่เกิดลื่น เดมบ้าบานะครับวิ่งฉกบอลไปดวลเดี่ยวกับมินโยเล่ก่อนจะซัดเขาไปโล่งๆทำให้แอนฟิลด์เงียบกริบณวินาทีนั้นหลังจากนั้นลิเวอร์พูลก็พยายามบุกแหลกแต่เจาะแนวรับเชลซีไม่เข้าสุดท้ายก็โดนวิลเลียนยิงฝังเป็น ศูนย์สอง เกมนี้เปลี่ยนทุกอย่างลิเวอร์พูลก็เสียโมเมนตัมในขณะที่แมนซิตี้ขยับขึ้นมาลุ้นแชมป์เต็มตัวทันทีซึ่งหลังจากแพ้เชลซีนะครับลิเวอร์พูลยังมีโอกาสอยู่แค่พวกเขาต้องชนะคริสตัลพาเลซให้ขาดลอยเพื่อลุ้นผลต่างประตูได้เสียนาทีที่ ห้าสิบห้า ณวันนั้นลิเวอร์พูลนำอยู่ สามศูนย์ จากโจอาเลนสเตอร์ริดและหลุยส์ซัวเรสแฟนหงส์ก็เริ่มฉลองคิดแล้วว่าแชมป์อยู่ในมือแต่ทว่าอย่างที่บอกครับฟุตบอลแม่งเป็นปีศาจที่พร้อมพรากทุกอย่างไปในพริบตานาทีที่ เจ็ดสิบเก้า ดาเมียนเดลานี่ยิงไกลฉลับเป็น สามหนึ่ง นาทีที่ แปดสิบเอ็ด ดไวท์เกลวิ่งมายิงจ่อๆเป็น สามสอง และนาทีที่ แปดสิบแปด ดไวท์เกลคนเดิมแผลงฤทธิ์ซัดตีเสมอเป็น สามสาม สุดท้ายเกมนั้นหมดเวลาลิเวอร์พูลก็พลาดโอกาสคว้า สาม แต้มและก็ต้องนั่งดูเรือใบสีฟ้าแซงคว้าแชมป์ไปแบบเจ็บปวดนั่นจึงเป็นหนึ่งในซีซั่นที่แฟนบอลลิเวอร์พูลต้องจำจนวันตายเจอราร์ดที่เคยเป็นสัญลักษณ์ของความภักดีต้องรับบทโศกเศร้าแทนซึ่งสุดท้ายเจอราร์ดก็กลายเป็นนักเตะที่ไม่ได้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฐานะนักเตะลิเวอร์พูลเลย ซีซั่นสุดท้ายสุดยอดแห่งความสมบูรณ์แบบ ถ้าเราจะพูดถึงการลุ้นแชมป์ที่โหดหินที่สุดแห่งยุคใหม่ไม่มีอะไรเกินปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ซึ่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ของเป๊ปกวาร์ดิโอลาและลิเวอร์พูลของเจอร์เกนคล็อปวันนั้นไล่บี้กันแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใน performance mode ลิเวอร์พูลซีซั่นนั้นก็เล่นดีจัดแบบโหดสัตว์รัสเซียชนะแม่งเกือบทุกนัดแถมแพ้แค่เกมเดียวตลอดทั้งปีแต่ทว่าปัญหาก็คือแมนซิตี้ก็ดีไม่แพ้กันเพราะพวกเขาชนะ สิบสี่ นัดรวดในนัดสุดท้ายของซีซั่นวันที่ สาม มกราคมปี สองพันสิบเก้า แมนซิตี้เจอลิเวอร์พูลที่เอติฮัดสเตเดียมเกมนั้นนะครับเป็น final ก่อนเวลาและมีจังหวะที่แฟนหงน้ำตาคลอนาทีที่ สิบแปด ครับซาดิโอมาเน่ยิงไปชนเสาบอลกระดอนมาใกล้เส้นประตูซึ่งจอห์นสโตนสกัดออกมาได้แบบเส้นยาแดงผ่าแปดก่อนที่ วี เอ อาร์ จะฟ้องว่าบอลยังไม่ข้ามเส้นเต็มใบห่างจากประตูแค่ สิบเอ็ด มิลลิเมตรเท่านั้นสุดท้ายจบเกมแมนซิตี้ชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปลิเวอร์พูลที่เคยเป็นจ่าฝูงถูกแซงและไล่ไม่ทันอีกเลยบทสรุปสุดท้ายครับซิตี้ได้แชมป์ลีกด้วยคะแนน เก้าสิบแปดลิเวอร์พูลได้ เก้าสิบเจ็ด นับว่าเป็นแต้มที่มากกว่าทุกแชมป์พรีเมียร์ลีกที่เคยมีมาแต่ลิเวอร์พูลดันพลาดแชมป์ทำให้ลิเวอร์พูลครับกลายเป็นรองแชมป์ที่ผลงานดีสุดจากการชนะ สามสิบ นัดเสมอ เจ็ด แพ้แค่ หนึ่ง แต่ไม่ได้แชมป์จากเหตุการณ์แบล็กเบิร์นสุดมหัศจรรย์แมนยูคว้าทริปเปิลแชมป์อาเกโรเจอหลาดลื่นและศึกแห่งร้อยคะแนนพรีเมียร์ลีกนี้เต็มไปด้วยเรื่องราวที่ทำให้หัวใจแม่งเต้นรัวและสิ่งที่ทำให้การลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกแม่งโคตรพิเศษนั่นคือความไม่แน่นอนทีมที่ดูเหมือนจะเป็นแชมป์อาจจะลื่นล้มในวินาทีสุดท้ายทีมที่เป็นรองอาจยิงประตูชัยนาทีที่ เก้าสิบสี่ และก็สร้างตำนานแชมป์บางสมัยอาจตัดสินกันด้วยเสี้ยววินาทีเสี้ยวเซนติเมตรหรือประตูได้เสียพรีเมียร์ลีกจะยังคงสร้างมหากาพย์เหล่านี้ไปเรื่อยๆครับเพราะว่าฟุตบอลไม่มีวันหมดเรื่องเล่าไม่ว่าใครจะเชียร์ทีมไหนสิ่งหนึ่งที่ทุกคนต้องเห็นตรงกันก็คือนี่คือฟุตบอลและฟุตบอลไม่มีวันทำให้เราหยุดรักมันได้ครับ